สืบเนื่องมาจากกรณีความขัดแย้งระหว่างทางด้านของไทยกัมพูชานะคะ ล่าสุดเลยเนี่ยทางด้านของ Khmer Times ค่ะ เว็บไซต์ข่าวออนไลน์ของประเทศกัมพูชานะคะ ได้มีการระบุค่ะว่า Miss Universe กัมพูชานะคะ ไทยเนรีโซเจตาค่ะหลานสาวของพลโทหญิงมาลีโซเจตานะคะโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชา ได้กล่าวว่าเธอเนี่ยพร้อมที่จะเข้าแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ Miss Universe ที่ประเทศไทยนั่นเอง แม้จะมีความตึงเครียดนะคะจากสถานการณ์ปัจจุบันระหว่างสองประเทศแหละค่ะ ซึ่งเธอเองนั้นนะคะก็ได้มีการบอกค่ะว่าตั้งแต่เข้าร่วมการแข่งขัน ฉันก็รู้แล้วนะคะว่าการแข่งขันจะจัดขึ้นที่ประเทศไหน และฉันเนี่ยก็บอกตัวเองเสมอว่าถ้าฉันเนี่ยได้เป็นตัวแทนประเทศ เวทีในระดับนานาชาติจะขาดธงชาติกัมพูชาไม่ได้ และคำคำนี้เนี่ยก็ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวฉัน และตอนนี้เนี่ยฉันสามารถคว้ามงกุฎเพื่อเป็นตัวแทนของกัมพูชาได้ทำไมฉันถึงจะนำธงชาติของกัมพูชาขึ้นเวทีไม่ได้ล่ะ ดังนั้นฉันจึงคิดว่าไม่น่าจะมีอุปสรรคใหญ่ๆอะไรอยู่ข้างหน้า ความมุ่งมั่นของฉันที่จะนำธงชาติกัมพูชาขึ้นเวทีระดับนานาชาติต้องดำเนินต่อไป พร้อมกันนี้นะคะคุณผู้ชมเธอเองเนี่ยก็ยังได้มีการยืนยันค่ะว่าเธอจะนำชุด หกสิบสาม ชุดค่ะเข้าแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งจะจัดขึ้นที่ Impact Challenger Hall นะคะ ที่ปากเกร็ดนนทบุรีในประเทศไทยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คุณผู้ชมทางด้านของบอสณวัฒน์อิสรไกรศีลค่ะ ก็ได้มีการออกมาพูดถึงคุณแม่ของ Miss Universe กัมพูชานั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะ พร้อมกับบอกอีกนะคะว่าต้องบอกน้องเขาว่าถ้ามาเมืองไทยเนี่ยต้องใช้ผลิตภัณฑ์ไทยไม่รู้ทำใจได้หรือเปล่า เพราะสปอนเซอร์เราคนไทย ยาสีฟันไทย เครื่องดื่มก็ไทย ข้าวทุกมื้อก็ไทย ไม่รู้เขากินลงไหม แต่เราเนี่ยก็มืออาชีพให้สิทธิ์เท่าเทียม ไม่ดีกว่าและไม่แย่กว่านะคะ ทุกคนต้องเท่าเทียมกันค่ะ พร้อมก็บอกอีกนะคะว่ามาเถอะเป็นประสบการณ์ไม่แน่มงอาจจะลงครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ไปเลยก็ได้ คนเรามีฝันต้องไปให้ถึงครับ มาแล้วกันถ้ามาถึงมือผมผมดูแลให้ แต่ถ้าเดินทางไปเพ่นพ่านเองโดยไม่บอกกล่าว อันนี้เนี่ยแล้วแต่คนไทยจะศรัทธาครับ และนี่เลยค่ะคุณผู้ชมก็ถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลยทีเดียวค่ะ ที่แฟนๆนางงามเองนะคะ ต่างก็จับตามองสำหรับกรณีของทางด้าน Miss Universe กัมพูชานั่นเองค่ะ หลังจากที่เกิดความขัดแย้งนะคะ ระหว่างไทยกัมพูชาแล้วเนี่ยทางด้านของ Miss Universe กัมพูชานั้นจะสามารถเดินทางมาประกวดที่ประเทศไทยได้หรือไม่นั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้นะคะทางด้านของ Miss Universe กัมพูชาเองค่ะ คุณผู้ชมก็ยืนยันนะคะว่าเธอเนี่ยจะมาประกวดที่ประเทศไทย พร้อมกับบอกอีกด้วยค่ะว่าจะนำชุด หกสิบสาม ชุดเข้าแข่งขันรอบชิงชนะเลิศที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ล่ะค่ะ